ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวแล้วก็ถูก
ใบเดียวไม่ต้องไม่ไม่ซื้อ
ถูกเลย ไม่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 ได้ใส่หลายใบเลยใบเดียวตรงผมนั่งนั่งทานข้าวอยู่เขาก็เดินมาผมก็เอาเลขผมก็บอกผมก็ บอกหลวงปู่สวงว่าขอลูกขอโชคสัก สักอ่านิดนึงก็ยังดีก่อนปุ๊บหวยออกมาก็ถูกเลย
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านวันนี้
ใช่ครับ
พิษพันธ์แอดมินช่องขุมทรัพย์พญานาคเพชรอีสานนี่วันนี้มาอยู่กับ ดาราดังมาเจอมาอยู่บัวเชษลงมาอยู่บัวเชษเพิ่งเห็นเพิ่งรู้นะครับเลยติดตามมาครับสวัสดีครับพี่นิ่งสวัสดีครับผม
อ่า สวัสดีครับผมผม
โอ้โห
อ่าผมสวัสดีครับลุงหนิงสิงหราชครับหรือว่าจ่าสิงห์เนาะ ถ้าใครเคยชมก็เล่นผู้กองเจ้าเสน่ห์ทางช่องวันสามสิบเอ็ด
ครับ
ตอนนี้ก็จริงๆแล้วก็ อ่าจบไปแล้วปิดกล้องไปแล้วหลายปีแต่คนก็ยังจำความเป็นจ่าสิงห์ได้อยู่
อ๋อ คนดังนะครับทุกคน
อ่าก็ไม่ดังมากก็พอพอรู้คุณหน้าคุณตา
ก็จำหน้าตาได้ง่าย
ครับ
แต่ทุกวันนี้รู้สึกว่ามาแวะมาเที่ยวอีสานสุรินทร์นะครับ
ครับผม
บัวเชษ
อ่า
มาละแวกนี้เห็นไปถ่ายทำหลายที่มาก
ครับ จริงๆผมมาสุรินทร์มาครั้งนี้มาอำเภอสังขะบัวเชษฐ์ก็โดยความร่วมมือ จับมือกับอาจารย์บอยไอราหรือว่า อาจารย์หนึ่งไอรา
ครับ
ซึ่งท่านเป็นอ่ากตตรของสภ.บัวเชษฐ์ด้วยแล้วก็กับทีมสื่อมวลชนสื่อนักข่าวอะไรพวกนี้
ครับผม
ก็เลยมีโอกาสอยากจะทำคอนเทนต์อยากจะหาสาระอะไรบ้าง วิชาชีพต่างๆนำเสนอในรูปแบบของเพจของสุรินทร์ดีๆ
ครับ
ครับแล้วก็สายมูนี่ครับอ่าต้องบนมูเตลูอันนี้เป็น YouTube
เป็น YouTube มูเตลูนะครับ
ครับผมอันนี้ก็เกี่ยวราวเกี่ยวกับลี้ลับเกี่ยวกับเรื่องราวที่น่าทึ่งต่างๆแล้วรวมไปถึงทั้งเพจสุรินทร์ดีๆก็จะ ไม่ว่าการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการ แนะนำอาชีพต่างๆที่น่าสนใจอะไรประมาณนี้ครับก็เลยสนใจที่จะมาอยู่ที่บัวเชษฐ์
ครับ
ร่วมมือกับอาจารย์บอย
ครับ
ทำนู่นทำนี่กันไปนะครับในเวลาว่างๆนะครับผม
ก็เห็นไปถ่ายทำ
ครับ
ก็สนุกสนานกันแบบเรื่องคลายเครียดก็มี
อ่ามันก็มีเรื่องตลกตลกบ้าง
ตลกตลกคลายเครียดแล้วก็เรื่องราวที่ไม่เคยเห็น
อ่า ครับ
ก็จะเห็นอย่างนี้นะครับ
ครับผม
นะครับ และเรื่องการแสดงทุกวันนี้ยังมีบ้างไหมครับทุกวันนี้ยัง
ก็จริงๆแล้วก็ยังมีติดต่อมาแต่ด้วยอยู่ในขั้นตอนการตกลงกันอยู่ว่าอันนี้พูดตรงๆว่า
ครับ
ด้วยความที่ คนไม่ค่อยดูทีวีกันแล้ว
ครับ
มันจะเข้าไปอยู่ในยุคของโซเชียลซะมาก
ครับ
จริงๆก็ถ้าการรับงานแต่ละครั้งอันนี้ผมไม่ได้ว่าเล่นตัวผมยังรับงานอยู่นะครับเพียงแต่ว่า อ่าก็ไปแล้วก็ต้องดูว่ามันมันคุ้มไหมเดินทางไปแล้วไปเล่นตอนสองตอนก็ไม่รู้จะไปทำไมหรือว่ารับรับจ็อบไปที่อ่า ค่าใช้จ่ายอะไรเราไปมามันไม่คุ้มเราก็อาจจะต้องขอตัวก่อนแต่ถ้ามีอะไรที่ตกลงเราคุยกันได้ก็ก็ไปครับอันนี้ไม่ยากก็ยังแต่ว่ามีผลงานก็ที่ผ่านมาคือมนต์รักแม่กลองทั้งช่องวันสามสิบเอ็ดที่จบไป
ครับ ครับ
แล้วก็ของโมโนยี่สิบเก้าเมื่อก่อนลงโมโนโมโนแม็ก
ครับอ๋อ
ก็สัตว์เสือเรื่องสัตว์เสือเป็นซีรีส์สัตว์เสือ
สับเสือ
เป็นซีรีส์แนวบู๊แอคชั่นครับอืม
อ๋อ
นอกนั้นก็จะมีอันนี้อีกจะมีอ่าในเรื่องของนี่แหละ ก็จะถ้าติดตามจะเปิดโทรศัพท์ดูดูมือถือ YouTube ก็เพจของสุรินทร์ดีดีสุรินทร์ดีดีกับอ่าต้องมนมูเตลูนี่ครับช่อง YouTube นี่แหละก็จะเห็นเรื่อยๆครับทาง YouTube แล้วก็นิทานก้อม
โอ้นิทานก็มีด้วย
นิทานก้อมนี่ก็เอาแนวตลกอีสาน
อืม
นิทานก้อมก็คือนิทานสั้นๆ
ครับ
อ่าเป็นเรื่องราวตลกอาจจะทะเลนทะเลนหน่อยอันนี้ ของช่องไทเทลช่องไทเทลอ่าทาง YouTube เช่นกันครับ
ครับ
อืม
นี่ ผมอยากถามอาจารย์มาสิ่งลี้ลับแล้วมาที่นี่มันเป็นยังไงประเพณีทางสุรินทร์บ้านเราเป็นไงบ้างครับ
ครับ อ่าจริงๆนี่แหละก็สิ่งที่อยาก จริงๆเนี่ยคนจะเข้าใจว่าสุรินทร์พูดถึงสุรินทร์เนี่ย เรื่องไสยศาสตร์เรื่องลี้ลับนี่จะมีเยอะมาก
สัตว์ไสยศาสตร์ลี้ลับความเชื่อ
เรา ครับ จริงๆแล้วพื้นเพผมก็เป็นคนบุรีรัมย์ผมเป็นบ้านเกิดอยู่บุรีรัมย์
ครับ
วัฒนธรรมก็จะคล้ายๆกันแต่เพียงว่าบ้านผมอ่ะไม่ได้พูดเขมรอย่างนี้มาผมจะพูดสำเนียงโคราชเพราะว่าประคำ
ครับ
กับนางรองติดกันสำเนียงจะเป็นโคราช
ครับ
แต่ก็ยังมีเรื่องราวแบบเนี้ยผมก็เจอเคยเจอบ้างเจอถามว่าเคยเจอไหมเรื่อง อ่าขนลุกก็มีเรื่องผีเรื่องสางอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่า มันเป็นอะไรที่พิสูจน์ไม่ได้มันก็แค่คำบอกเล่าแต่ว่า
ครับ
เจอเคยเจอตัวเองก็เคยเจอแต่มารูปแบบ ไม่ใช่ว่าเป็นผีมาหลอก แลบลิ้นปิดตาใส่อะไรอย่างนี้ไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
อ่า
แต่สุรินทร์ ที่เขาเชื่อกันที่สุดก็คือส่วนใหญ่ที่เขา ชอบที่สุดก็คือเรื่องโชคลาภเรื่องเลขเรื่องหวยนี่ที่ที่มาอาจารย์เจอบ่อยไหมมีไหม
อ่า หมายถึงว่าการเสี่ยงดวง
การเสี่ยงดวงเจอเยอะมากแถวนี้เนาะ ที่มาเจอเยอะไหม
มีครั้งหนึ่ง ถามว่าเคยถูกไหมผมเคยถูกแต่ผมลอตเตอรี่ ด้วยความที่ จะด้วยอ่าอ่าอานุภาพของ หลวงปู่สวงหรือเปล่าไม่รู้เพราะมาช่วงแรกๆผมมาสุรินทร์ที่มาร่วมงานกับอาจารย์บอยบ่อยๆเนี่ยก็คือ
โอ้ มาไหว้หลวงปู่สวง
สายหลวงปู่สวงเมื่อวานหลวงปู่สวงแล้วก็จะมีลุงสุจินเดินเดินเท้าเปล่ามาจากจังหวัดจังหวัดพังงา
ครับ
เป็นพันกิโลมาเพื่อจะมากราบสรีระ
หลวงปู่
สังขารของหลวงปู่สวงแล้วผมก็มีโอกาสไปร่วมเดินด้วยแล้วก็หลังจากนั้นพอขากลับพอขากลับผมก็แวะ
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวแล้วก็ถูก
ใบเดียวไม่ต้องไม่ไม่ซื้อ
ถูกเลย ไม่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 ได้ใส่หลายใบเลยใบเดียวตรงผมนั่งนั่งทานข้าวอยู่เขาก็เดินมาผมก็เอาเลขผมก็บอกผมก็ บอกหลวงปู่สวงว่าขอลูกขอโชคสัก สักอ่านิดนึงก็ยังดีก่อนปุ๊บหวยออกมาก็ถูกเลย
เห็นงวดนี้ก็ซื้อเหมือนกันเห็นว่าใบเดียวเหมือนกันอีกแหละเห็นเล่าให้ฟัง
ใช่บอกไว้ก่อนว่าผม ผม ก็ยังมีความความ อยากได้ความอยากมีเหมือนกันเราก็เพียงแต่ว่า ไม่กล้าที่เราไม่ได้หนักมาก แต่ก็ยังมีความอยากเสี่ยงดวงเพื่อได้ติดไม้จะมีค่าข้าวค่าขนมก็ยังดี
อืม ใบเดียวเหมือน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 ก่อนเลย
ครับก็ก็เดี๋ยวนี้มันก็มีบางบางครั้งผมแต่ผมซื้อได้มากสุดไม่เกินห้าใบ
เอฟ ซี ว่าอาจารย์แสดงหนังไอพี่
ครับ
เคยแสดงหนังแล้วเลขที่ชอบอยู่ในใจงวดนี้มีมีเห็นว่าซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่
อ่า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับผม
เป็นแค่แนวทางให้นะครับ
ครับ เพราะว่าผมบอกออกก่อนไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เล่นหวยใต้ดินมาสิบสิบกว่าปีแล้วเพราะว่าผมซื้อแต่ลอตเตอรี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่อาจารย์ให้หวยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับแต่
เป็นเลขชอบส่วนตัว
แต่ก็ถามว่าซื้อลอตเตอรี่ไหมเล่นทุกงวดไหมก็เกือบทุกงวดแต่ก็ซื้อพอติดติดไม้ติดมือไว้ อย่างที่ผมอยู่อยู่ส่วนมากผมจะซื้ออะไรที่ใกล้ๆตัวไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถตัวเองทะเบียนบ้านหรือว่า อ่าวันเดือนปีเกิดของตัวเองอะไรประมาณนี้ ก็จะซื้อซ้ำๆอย่างเงี้ยก็ยังไม่ถูกทีหลังๆมาก็ไม่ถูก
คนอยากรู้แล้วว่าพี่นุงหนิงจะซื้อเลขอะไรนะครับเดี๋ยวเรา
งวดนี้ใช่ไหมฮะ
งวดนี้จะซื้อเลขอะไรนะครับอ่ะ
อ่า
เรามาดูเลขพี่นุงหนิงซื้อเลขอะไรลอตเตอรี่งวด
อ่าผมเขียนไว้ให้แล้ว
อ่ะครับ
อันนี้คือ
พี่นุงหนิงโชว์ให้ดูนิดนึงครับ
ปึ๊บ
ปึ๊บเขียนแล้วนะครับนี่เขียน
อันนี้ ไม่อันนี้ไม่ไม่ดราม่ากันนะครับอันนี้ที่ผมซื้อไว้นี่คือ
เลขชอบ
ครับหมายถึงว่า อ่านี่เลขนี้ผมบอกผมไม่เอ่ยดีกว่านี่ครับ
ซูมเอานะครับ เอฟ ซี
อ่า
ทุกคนซูมเอานะครับเป็นเลขที่พี่นุงหนิงชอบนะครับอ่ะ
ครับอ่า
ส่วนตัว
ข้างบนนี้คือผมไปมีโอกาสไปร่วมพระป่าที่ วังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วมาเมื่อวันสองวันนี้ครับ ก็ อันนี้เป็นเลขยอดพระป่า แต่ข้างล่างนี้คือเป็นเลขที่ผมชอบแล้วผมหันไปปุ๊บไม่ว่าหลักกิโลหันอะไรที่ผมคิดไว้อยู่แล้ว ก็เห็นก็เห็นเลยตัดสินใจแต่
จะเห็น สะดุดใจ
ครับแต่เดี๋ยวต้องไปหาซื้อผมไอ้ตัวข้างล่างนี่ผมยังไม่ได้ซื้อ อันนี้ สามตัวนี้ไม่ใช่ผมบอกให้ซื้อ หวยใต้ดินนะ
ครับ
นี่คือเพราะว่าถ้ามันจะหกตัวเลยผมก็ผมไม่รู้จะบอกไงถูกเหมือนกันอันนี้รัฐบาลนะว่าขอมีเลขสามตัวนี้
สนับสนุนรัฐบาล ครับ
ไอ้อย่างอย่างสอง อ่าสามตัวนี้ผมไม่หาหาหาไม่ไม่ได้สามตัวรวดมันก็ได้แค่สองตัวหลังถ้าจะสามตัวเลยก็ไม่ได้มันก็เราต้องหาดูอีกทีแล้วก็ อันนี้คือสามตัวท้ายของลอตเตอรี่นะไม่ใช่ไม่ใช่ใต้ดินนะครับบอกไว้ก่อนนะ
เป็น
เนี่ยประมาณนี้
ของรัฐสนับสนุนรัฐบาลนะครับทุกคน
ครับสนับสนุนรัฐบาลให้ถูกต้องตามกฎหมายบอกแนะนำไว้นะครับอืม
ครับนี่คือเป็นแนวทางที่ พี่นงนิงสิงหราชท่านให้มานะครับและเป็นแนวทางที่เดินแล้วก็เจอเลขสะดุด
ครับ น่า
ไปเลือกไปทำบุญพระป่า
ครับ
ก็ซื้อไว้แล้วนะครับลอตเตอรี่เนาะ
อ่าพออ่าเรียกว่าพอได้ลุ้น
พอได้ลุ้น
พอได้ลุ้นเขาบ้างอะไรเงี้ยไม่ได้ว่าจะเอาแบบโครมหรือทับฟุกมาอ้าวเกิดออกได้รางวัลที่หนึ่งทำไงนะครั้งนี้
พอ ครับ ครับพี่นงหนิงก็เจอกันรู้จักกันในสายหลวงปู่สวงจริงถ้าเราไม่ได้เดินสายหลวงปู่สวงก็จะไม่ได้เจอกันนะ
ครับ ครับ ครับใช่
เจอกันครั้งแรกกับ ครั้งแรกกับน่าจะวัดป่าพนันเพชรนะ
อ่า
กับมีอีกท่านหนึ่งที่อะไรเนาะที่มาแสดงหนังช่องอะไรช่องสามหรอ
อ่าชื่อชื่อชื่อน้องต้าน้องต้าณัฐกร
กีตาร์ น้อง ตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้
น้องต้าตอนนี้อยู่กรุงเทพก็ก็ยังคุยกันเรื่อยติดต่อกันเรื่อยแต่ยังไม่มีโอกาสได้ได้มาแต่ว่าว่างๆก็จะชวนน้องมาเนี่ยแหละ
คิดถึงอยู่เหมือนกันเพราะเคยเจอกันเนาะ
มาเที่ยวมาหาพี่น้องเราครับผม
ครับ ก็จะถือว่ามีโอกาสได้เจอกับพี่หนึ่งท่านก็นิสัยดีแบบนี้
ครับ
เจอกัน
โอ้
ตอนนั้นกับตอนนี้เหมือนกันเลยนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยน
โอ้สบายก็ผมพูดบอกว่าผมคนก็คนบ้านๆแต่ต้องขอประทานอภัยนะแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยพอดีว่า
สบายสบายบ้านๆที่ ว่าจะเสร็จจากนี้ว่าจะพาไปวานเหอยู่แล้วคุณผู้ชม
โอ้โหลุยลุย
<laughs> ชอบมากเลย
ลุยบ่อปลากันมาสองวันแล้วนะ
อ๋อเห็นเลย
แต่ยังชอบชอบความเป็น
เห็นย่างปลาบ่อยมากเลยนะ
ครับ
แต่มันสนุกนะบ้านนอกเป็นไงบ้างพี่หนึ่งอ่ะ
ก็จริงๆแล้วเราก็คนบ้านนอกแหละเราคนชนบทเหมือนกัน พอเจออะไรที่มันวัฒนธรรมคล้ายกัน
ครับ
มีอ่าการใช้ชีวิตก็มันเหมือนกัน ก็เลยมันก็มีความรู้สึกมีความสุขที่ได้กลับมาอยู่กับธรรมชาติบ้านเรา เพราะว่าจริงๆอ่ะผมมองว่ากรุงเทพอ่ะเราก็อยู่เพราะด้วยหน้าที่การงานเรามันต้องทำอยู่ตรงนั้น มันอยู่ใกล้ตรงนั้น
ครับ
เหมือนออฟฟิศเราอ่ะออฟฟิศที่เราจะต้องไปไปเวลาทำงานแต่จริงๆการพักผ่อนและการใช้ชีวิตจริงๆเนี่ยเราน่าจะอยู่แบบของเราแบบนี้อะมีความสุขดีแล้ว เรื่องอากาศเรื่องอะไรดีกว่าเยอะครับ อืม
แต่เราไม่ต้องอาศัยแอร์เรานอนแบบนี้ได้สบายเลยนะบรรยากาศบ้านนอก
โอ้นี่ไงผมถึงชอบมานั่งร่มไม้ชอบอะไรเงี้ยมันก็ลมเย็นแบบธรรมชาติ
ครับร่มไม้ ครับ
มันไม่ต้องแบบเปิดแอร์เปิดแอร์มันก็ต้องพักผ่อนต้องอุดอู้อยู่อย่างนั้นนะฮะแต่อย่างนี้เราก็มันโล่งมันโล่งลมพัดเย็นสบายอ่าประมาณนี้ก็มีความสุขครับ
ครับ
อ่า
วันนี้ต้องขอบคุณพี่หนุ่งนิ้งสิงหราชมากที่มาให้ความรู้และให้ประสบการณ์
ครับผม ขอบคุณครับ
และก็ให้แนวทาง
อ่า
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอันที่ท่านดูไม่ทันนะครับ
อ่า
เป็นแนวทางนะครับ ไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่อาจารย์ให้เลขนะครับ
<laughs>
แต่ว่าท่านชอบซื้อแล้วก็เลยให้แบ่งปันกันเฉยๆนะครับ
เออ ครับ
ถ้าใครชอบก็จัดไปตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ
อ่า อ่า
เป็นแค่แนวทางนะครับ
ครับผม
ชอบจัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ
อันนี้แทงด้วยอ่าไม่ใช่แทงเรียกว่าซื้อด้วยความความรู้สึก
ความรู้สึกนะครับ
เรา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 ชอบคือด้วยความรู้สึกจริงๆมันถ้าถ้าจะเอาจริงมันเยอะมากเลขอะเต็มไปหมดน่ะแต่คราวนี้เอาที่แบบเราเราคิดว่า
เยอะเนาะ เราชอบเน้นคัด
เออเน้น
คัดมาแล้วนะครับ นี่คือคัดมาแล้วอ่ะ
ครับ
อ่ะโอเคสุดท้ายนี้ก็พี่มีอะไรจะฝาก
เอาเนาะ
เอฟ ซี พี่น้องที่เคยชมภาพยนตร์ไหมครับ มีอะไรจะฝากไหมครับอ่ะ
ก็ก็ฝากช่องด้วยเนาะเอาเนี้ยเอาเอาเอาแบบที่ทำกันอยู่นี้เอ่อติดตามช่องต้องมนมูเตลูด้วยนะครับเป็นช่อง
อยากติดตามอ่ะครับผม
YouTube นะครับชื่อต้องมนมูเตลูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามรวมไปถึงทั้งเพจของสุรินทร์ดีๆเพจสุรินทร์ดีๆก็จะมีเรื่องราว
ดีๆเยอะ
ต่างๆ เรื่องราวดีๆเอ่อเรื่องอย่างที่ผมบอกครับมีทั้งสาระและเรื่องเรื่องราวขำขันกันบ้าง พอคลายเครียด พอยิ้มยิ้มอ่าแล้วก็ถ้ามีอะไรดีๆ
ครับ
เราก็พยายามที่จะเอามาลงที่เพจสุรินทร์ดีๆเพื่อเป็นสาระประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับก็อย่าลืมติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคพีอีสานนิวแล้วก็เพจขุมทรัพย์พญานาคและก็สลินดีๆติดตามด้วยครับทุกคนนะครับ
อืม อ่า ครับผม
ติดตามอาจารย์จะเจอที่สลินดีๆเกือบหลายคลิปนะครับที่ไปเจอนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นุ่งนิงสิงห์ราชด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับผมขอบคุณด้วยเช่นกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเอฟซี สวัสดีครับผม